สวัสดีครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดูรถที่แต่งหล่อนะครับวันนี้จอดถึง 2 คัน มีคันที่ไม่ได้แต่งอยู่ด้านซ้ายนะครับกับคันที่แต่งอยู่ด้านขวานะครับเดี๋ยวผมพามาดูความต่างระหว่างแต่งแล้วก็ไม่แต่งนะครับเดิมๆคันนี้คือ Fortuner 2.4 S Leader นะครับคันนี้ 1,251,000 บาทนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวมาดูคันที่ยังไม่ได้แต่งกันนะครับว่าเขาหล่อแล้วก็สวยขนาดไหนนะครับฝั่งด้านซ้ายมือผมนะครับคันนี้เป็นเดิมๆนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้ไฟตัดหมอก LED กระจังด้านหน้าเป็นสไตล์ Leader S แบบนี้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับหลังคาเป็นสีเดียวกับตัวรถครับกระจกมองข้างมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยครับคันนี้ 2,400 cc 150 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดด้วยล้ออลอยคันนี้เดิมๆนะอยู่ที่ 17 นิ้วนะครับเป็นล้อ two-tone แบบนี้นะครับนี่เป็นล้อแบบ all terrain ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมๆงานเดิมๆจากศูนย์นะครับบันไดข้างเดิมนะครับ ด้านในของเจ้าตัวงานคันนี้ถ้ายังไม่ได้แต่งจะเป็นเบาะผ้าลักษณะนี้นะครับก็เป็นเบาะผ้าคุณภาพสูงครับดูแลใช้งานง่ายแบบนี้เลยครับเป็นโทนสีดำนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นงานเดิมๆของเขานะครับด้านหลังเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับด้านหลังงานเดิมของเขาก็สปอยเลอร์หลังขาวมุกเหมือนกันเสาอากาศครีบฉลามขาวมุกเหมือนกันคาดเอวท้ายสีดำเงาแบบนี้สเกิร์ตกันชนด้านหลังเป็นสีดำเงาแบบนี้แต่ว่าเป็นลาย Leader S นั่นเองนะครับ ตัวฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบ manual นะครับลักษณะนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับก็เป็นงานที่มาจากศูนย์นั่นเองนะครับอันนี้ 1,239,000 บาทนะครับเดิมๆถ้าเป็นสีอื่นนะขาวมุกเขาบวกเพิ่มค่าสี 12,000 นะครับเป็น 1,251,000 บาทครับเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับมีการอัปเกรดแล้ว GR Sport นะครับทั้งด้านหน้าด้านท้ายเบาะหนัง GR รวมถึงหลังคาดำเงาด้วยนะครับมาดูการอัปเกรดด้านหน้าตัวนี้ใช้ไฟหน้าเดิมนะครับแต่ก็ยังมีความสวยอยู่เขี้ยวไฟตัดหมอกเป็นเขี้ยวดำให้เป็นชิ้นงานตกแต่งสไตล์ GR เลยนะครับสเกิร์ตกันชนด้านหน้าเป็นแบบนี้สีดำเงา piano black นะครับเป็นสไตล์ GR ด้วยนะครับแผ่นเพจ GR ติดให้นะครับทั้งหน้าและท้ายนะครับไม่พอโลโก้แก้วใส่ให้นะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยล้ออลอยเดิมนะครับเป็น 17 นิ้วนะตัวนี้มีการอัปเกรดเป็น 20 นิ้วล้อ GR รมดำเท่ๆแบบนี้พร้อมยางกิตินะครับ พร้อมยางคินโตนะฮะแล้วตัวนี้ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 265/50 R20 เท่ๆเลยนะครับเซ็ตช่วงล่างเป็นเซ็ตช่วงล่างเดิมนั่นเองไม่พอหลังคาดำเงาครับกระจกมองข้างสีดำเงาตัวนี้พ่นสีจากศูนย์ซ่อมตัวถังและสีโตโยต้าโคราช1988ของเรานะครับพร้อมกับการรับประกันงานให้ด้วยนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับบันไดด้านข้างก็เป็นสีแบบนี้นะครับเป็นงานเดิมนั่นเองนะครับ ดูด้านหลังนิดนึงนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับอัปเกรดให้นะครับเป็นสีดำเงานะครับในเรื่องของเสาอากาศครีบฉลามดำเงาเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นงานเดิมแผ่นเพจ GR ติดให้นะครับเท่ๆเลยนะครับสเกิร์ตกันชนด้านหลังมีการอัปเกรดเป็นสีดำเงาสไตล์ GR เท่ๆแบบนี้นะครับเป็นรถที่มีความสปอร์ตมากขึ้นตัวนี้ไม่ได้เอาออกนะ Leader นะครับเดี๋ยวมาดูงานด้านในนะฮะด้าน